พามาเยี่ยมชม จุดชมวิวผาพญากูปรี อยู่ที่อำเภอภูสิงห์ครับ เส้นทางที่จะไป ช่องสะงำนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้เราฝนตกทำงานไม่ได้ครับ ก็จะพาแวะแล้วก็เที่ยวชมนะฮะ ภาพบรรยากาศธรรมชาติ ที่ ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยฮะ ก็สถานที่ท่องเที่ยวก็มีหลายที่นะฮะ ท่านใดที่จะมาสักการะหลวงปู่สวง ก็ เป็นเส้นทางผ่านพอดีเลย ที่จะไปช่องผ่านแดนช่องสะงำนะฮะ อยู่ใกล้ๆที่ทำงานฮะ นี่ก็พามาชมบรรยากาศธรรมชาติก่อนโอ้ สุดหูลูกหูลูกตาเลย สวยงาม บรรยากาศดีครับหลังฝนตกเนี่ย เสียงนกนะ เสียงลม ก็มีนักท่องเที่ยว มาจากคาสิโนนะ <laughs> ก็จะแวะมาเก็บมาสูดอากาศที่มันบริสุทธิ์นะฮะหลังจากฝนตกนี่ สดชื่นมากฮะอากาศก็ไม่ร้อนด้วยฮะ สวยงามอ่ะ สูงมากนะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวช่องสะงำครับพี่น้องนะ ตอนนี้ก็เก็บบรรยากาศโดยรอบ ให้ดูก่อนนะฮะ นี่อากาศดีครับ เวียนหัวเลยนะ ก็จะมีที่ชมวิวนะฮะ ไปเดี๋ยวเจอกันครับพี่น้องนะคลิปหน้าสวัสดีครับ